สวัสดี วันนี้พบกันอีกเช่นเคย กับรายการธรรมะเดลิเวอรี่เล่าไปเรื่อย วันนี้ก็ไปเจอเรื่องนึงมา ก็เลยอยากมาถ่ายทอดให้ฟัง ถือว่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ ไม่มากบ้างก็น้อยบ้าง คือเรื่องมีอยู่ว่า มี คนเลี้ยงไข่มุกอยู่คนนึง เขาอยากจะได้ไข่มุกที่สวยที่สุดเลย เขาเลยจึงไปแถวทะเล ตามชายหาด ถามเม็ดทรายเหล่านั้นว่าใครอยากจะเป็นไข่มุกบ้าง เม็ดทรายเหล่านั้นก็พากันปฏิเสธเพราะรู้ว่ามันต้องห่างไกลญาติพี่น้อง ไม่โดนแดด ไม่โดนลม ไม่โดนฝน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ชอบ จนคนเลี้ยงไข่มุกนั้นเกือบจะถอดใจแล้ว ก็มีเม็ดทรายเม็ดนึงพูดว่าฉันอยากเป็นไข่มุก พวกเม็ดทรายเหล่านั้นที่ต่างพากันปฏิเสธ ก็พากันหัวเราะเยาะว่าเธอจะบ้าหรือไง ไม่เจอญาติมิตรต้องห่างไกลญาติพี่น้อง ไม่เจอลม ไม่เจอแดด ไม่เจอฝน สู้อยู่แบบพวกเราอ่ะไม่ได้หรอก แต่สุดท้ายเม็ดทรายนั้นก็ตัดสินใจไป จนระยะเวลาหลายไปผ่านไป10 ปี จากเม็ดทรายที่ไม่มีค่าอะไร กลายเป็นมุกระยิบระยับที่มีราคาสูงลิ่วประดับราคาแพง จนเม็ดทรายที่เขาเคยหัวเราะ เยาะเย้ย บ้างก็โดนน้ำเซาะ บ้างก็โดนลมกัดไป ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่ากว่าเราจะประสบความสำเร็จได้อะมันต้องแลกอะไรมาหลายอย่าง มันต้องใช้เวลา เช่นเรื่องนี้ที่เล่าให้ฟัง ถือว่าเป็นคติข้อคิดเล็กๆน้อยๆ หรือว่าใครมี ได้ข้อคิดจากเรื่องนี้ เม้นข้างล่างเพิ่มเติมได้